เอาละครับ เราจะมาลองเล่น Contra ดูนะครับ คือไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ ก็กลับมารื้อความจำซะหน่อยครับว่าอะไรยังไงครับ ผมจะไม่ใช้สูตร สามสิบ ตัวนะครับ จะลองใช้ฝีมือดู ไอ้ยะ ไอ้ยะ นะครับ นี่ฮะ อุ้ย สา โอ้ จ้า โอ้โห คงไม่พ้นแล้วครับ ชีวิตนี้ คงมาถึงแค่นี้นะครับ นี่ครับ ยิงครับ ไม่เอาปืนครับ ยิง นี่สู้แค่นี้เรา โอ๊ย สถานการณ์แบบนี้ไม่น่ารอดครับ อือหือ นะฮะ โอ้โห น่ากลัวครับ นี่ ผมมั่นใจครับว่าผมสามารถผ่านมันไปได้ครับ ต้องใจเย็นครับ อย่าประมาทครับ เอาละครับ บอสด่านที่หนึ่งนะครับ Contra มีทั้งหมดแปดด่านด้วยกันนะครับ โอ้โห คือไม่ได้เล่นนานนะ ทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว นี่ฮะ จบไปแล้วครับกับด่านแรกครับ โอ้โห รู้สึกว่าชิลเดนมากมายนะ อ่ะครับ ผมจะเล่นแปดด่านให้จบเลยนะครับ ดูครับว่าจะกากขนาดไหนผม โอ้โห เล่นตั้งแต่ปหนึ่ง แล้วก็ห่างหายไปนานนะจน จนมาเล่นเกมคอมเนี่ยนะฮะ ก็เลยไม่ได้สนใจไอ้เกมตลับเลยนะครับ สนใจแต่เกมคอมอย่างเดียวเลย นะครับเพื่อความรวดเร็วครับ เราจะไม่เสียเวลานะครับ จริงๆถามว่าไม่ยิงอันด้านข้างไหมก็ได้นะครับ ยิงตรงกลางนะครับรอตรงกลางโผล่แล้วก็ยิงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ฮะ เราจะไม่เสียเวลาการบนนะ โอ้โห ต้องระวังครับ การหมอบเป็น โอ้ย โอ้โห ปืนเหี้ยมาก โอ้โห แล้วปืนแบบนี้ไปลุยบอส โอ้โห นะฮะ แหมทำใจครับ โอ้โห รู้สึกว่า <laughs> ประมาทกับชีวิตไม่ได้กันเลยทีเดียว บอสแล้วครับ แหมปืนแบบไม่น่าสู้ได้นะ โอ้โห ทำใจลำบากครับผม โอ้โห แม่ ชีวิตก็ไม่ได้นะครับ โอ้โหแย่มากครับรู้สึกย่ำแย่มากนะครับ stage สามนะครับ Waterfall นะครับน้ำตกนะฮะ อ่ะเราต้องมาหาชีวิตเพิ่มกันด่านนี้นะฮะ ซึ่งผมอาจจะตายก่อนนะครับ แต่ถ้าผมไม่ตายถือว่าฝีมือผมนี่ ยังอยู่ในขั้นนะฮะ ไม่รู้ครับนึกยังไงมาเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อืมรู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้นเยอะ ประมาทไม่ได้ครับเพราะไอ้ตัวนี้มันโผล่มาตอนไหนบ้างไม่รู้ครับ เราก็จำใจใช้ปืนนี้ดีกว่าจริงๆผมชอบปืน S นะครับ โดยส่วนตัวแล้วไอ้ยาได้แล้ว ป้าบ อันนี้อันนี้จะทำให้เราโดนบังแล้วเราตกลง เราขึ้นมาไม่ได้ใจ ป้าบ ทางที่ดีครับต้องปืน S เท่านั้นนะไม่งั้นชีวิตนี้อยู่ยาก เฮ้ย ชีวิตยังไม่ได้ทันเก็บเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ ลุ้นไปเป็นพักๆนะครับ ต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับไม่ค่อยชอบนะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็จะถึงบอสแล้วนะครับ รู้สึกว่าด่านนี้บอสจะเป็นมังกรนะครับ ผมก็ไม่ใช่ The Matrix อะไรนะครับ เอาละครับ ความซวยมาเยือนแล้ว โอ้ย นะฮะ แค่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 นั้น โอ้ย ไม่เล่นปากเลย เรียบร้อยครับเราชนะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะผ่านมาได้นะฮะ ลุ้นแทบตายเหมือนกันนะครับ อ้าวยาวๆเลยครับ ไม่กล้าลุกกันเลยทีเดียว ลุกได้แล้ว ปืน S นะครับ ถ้าอยากให้แข็งแกร่งต้องมีเอ่อปืน R มาเสริมนะครับ ปืน S จะยิงไวมาก ไอ้ระเบิดนี้หมอบก็หลบไม่ได้นะครับ โดนก็ตายครับ ไอ้ไอ้กิ้งกิ้งยิงเหมือนกันครับ ถ้ายิงไม่ให้เอ่อถ้ายิงไม่ให้เราตายก็ตายเหมือนกันครับ อ่าได้แล้ว ไม่มีปืนอานี่ทำทำอะไรยากลำบาก โอ้ย นี่ครับหมอบยิงยาวเลยครับ ไม่สนโลกครับ ขอเก็บชีวิตไว้ก่อนนะฮะ อ่าด่านนี้มีปืนอาครับจำได้ ต้องรอ นี่ได้แล้ว มาแล้ว จอมโหดมาแล้วครับผม ชีวิตนี้ ยาวครับ แต่ก็ไม่ทันผมอีก มันยากต่อการยิง ไม่เอาครับ ผมจะไม่ใช้ปืนอื่นเลยนะครับ เพราะผมผมคิดว่าปืนนี้แข็งแกร่งที่สุด จบไหมจบไหมจบจบจบ เออผมว่าด่านนี้ผมว่ายากไหมผมคิดว่าก็ยากนะ เฮ้ย ไม่รู้ปล่อยอะไรออกมา จบไหมจบนะ จบโอ้ จบจบแล้วครับ อ้ายเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานโอ้โหทำทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ อ่ะมาลุยกันต่อเลยครับ อืม ก็จำได้บ้างครับ เฮ้ย ผมว่าด่านนี้อันตรายครับ มันจะมา นี่ครับ อืมนะ อืม โอ้โหแบบ เนี่ยข้างหลังครับคือผมไม่ค่อยชอบเลย ด่านนี้เป็นด่านที่ผมรู้สึกว่าจะเสียชีวิตบ่อย ต้องเก็บรายละเอียด ก็ก็ พยายามไม่ให้เสีย เอ้ย นะฮะ เอาละครับ ได้ชีวิตขึ้นมาเพิ่มแล้วฮะ ก็ต้องระวังข้างหน้าและข้างหลังนะ ไอ้ระเบิด โดนสะเก็ดแน่นอนนะโดนสะเก็ดแน่นอน ไม่พังด้วย มาจ้า นะครับ ลุยกันต่อนะเอ้ย เนี่ยฮะมาทั้งหน้าข้างหลังเลยไม่ ผมโคตรเกลียดด่านนี้เลย เลยผมเลยต้องยิงปืนไว้ตลอดนะ ก็ด้วยความกลัวด้วย ยังไม่หมดนะครับ เอ้ย เอ้ยโอ้ย อ๋อบอสแล้วครับผม Contra มีทั้งหมดแปดด่านด้วยกันนะ ว้าย โอ้มีสี่ชีวิตแล้วนะครับ นับนับที่กำลังใช้อยู่ด้วยนะฮะ โอ้ยด่านนี้เป็นด่าน เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับ ยากไหมก็ยากนะอันนี้ต้องอาศัยการกระโดดมาก โอ้ย เนี่ยฮะต้องอาศัยการกระโดด พลาดก็นะครับผมก็เสียดายปืนนะ อันนี้ก็ต้องอาศัยความใจเย็นด้วยนะ เฮ้ย โอ้โห กระตุกครับกระตุกกระตุกไม่เป็นไรครับ มันแล้วแต่ช่วงนะ เฮ้ย เนี่ยบทจะมาก็มา โคตรกระตุก อืม ตกใจเป็นพักๆนะครับ เอาละครับเรารอดพ้นวิกฤตไฟฟ้ามาแล้วตอนนี้ก็บอสนะฮะ บอสนี่ต้อง เอ้ย โอ้ ปืนต้องต่อยมาก โอ้โห อะไรไปสู้มันเนี่ย โอ้โหแบบ เจอของยากครับพี่น้องชาวไทย แดงแล้วแดงแล้ว โอ้ โอ้โห บอสตัวเดียวใช้ไป สามชีวิตครับโอ้โหโคตรเหี้ย เสียดายปืนครับ ไม่เป็นไรครับมาเก็บใหม่ก็ได้ครับแต่ด่านนี้โอ้โหตายครับตายแน่ๆไม่ไม่รอดครับ มีปืนอะไรก็ต้องใช้ก่อนนะครับตอนนี้ มีปืนอะไรก็ต้องใช้ก่อน มีอะไรก็ต้องใช้ก่อน นี่ฮะกวนตีนมากเลย โอ้ โอ้โห อือหือนะครับ ต้องยอมอะครับคือ เล่นได้มาถึงด่านเจ็ดโดยไม่เสียเลยก็ก็ ถือ โอ้ก็ผมทำได้แค่นั้นจริงๆครับไม่ไหว มันโหดเกิน เนี่ยฮะ game นี้ใจร้อนไม่ได้ครับ ใจเย็นไว้ก่อนดีที่สุดครับ ไม่เอาก็ได้ครับนี่ ก็จะไปไหน เนี่ยฮะ เกือบพลาดครับ นี่ฮะกวนตีนมากเลยครับ นะครับ โอ้โห นะครับต้องรักษารถคันนี้ ให้สุดชีวิตเลยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ครับ ใช้ตอนนี้นะ ผมถนัดแต่ฟุตบอล เฮ้ยเอส เนี่ยต้องลงโอ้ย เนี่ยโดนรถทับก็ไม่ได้ครับ อะไรวะ โอ้โห อะไรวะเลยครับ เซ็งครับพูดเลยไม่ออกเลยฮะ สงสัยต้องเอาจริงนะครับ โอ้ย อือหือ เอ้ย นี่ฮะ โดนรถชนก็ไม่ได้ครับตายครับ โคตรเหี้ย เนี่ยฮะ เอ้ย โอ้โห เนี่ยฮะ ประเด็นคือมันออกมันหมุนได้เอ้า เอานะครับก็ครั้งนี้ก็จะเป็น continue ครั้งสุดท้ายของผมนะครับ ถ้าไม่ผ่านนะเจ็ดผมก็จะเลิกแคสนะครับไม่ไหวครับคือเหี้ยมาก หมดความพยายามจริงๆอะ แล้วผมก็จะไม่ เล่นเลยครับไม่เล่นเลยเอ้า โอ้ โอ้ บางเรื่องก็ไม่น่าให้อภัยนะ รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันทีทันใด เฮ้ย โอ้โห เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เอาละครับ ชีวิตนี้ก็ขอลาก่อนนะ ผมก็คงไม่ คงสุดท้ายแล้วนะครับ คงไม่มีรอบที่สองแล้วนะครับ ก็คงต้องโบกมือลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กล่าวลาไว้ก่อนเลยนะครับ เอ้า นี่ครับ กล่าวลาเลยครับ อือหือ นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ